สโมสรฟุตบอลชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ แล้วก็หน้าเพจ Facebook นะครับ วันนี้มาชมเกมการแข่งขันนะครับ ในศึกฟุตบอลไทยลีกสองนะครับรายชื่อผู้ตัดสินนี่เป็น คุณอำนาจมากกลางนะครับ เป็นผู้ชี้ขาดครับจะ เริ่มนะครับ ให้สัญญาณครับ ชัยนาทในชุดสีชมพูบุกจากซ้ายไปขวาครับ
โดนบีบโดนนิกสันแล้วครับแล้วบีบได้ด้วยครับแล้วจังหวะนี้เปิดเข้ากลางมาให้ปฏิพันธ์ชัยปฏิพันธ์ชัยแตะมาที่ธนายุทธธนายุทธจิตบุตรมาที่มงคลชัยกองจำปาแหมก็หลุดกรอบไปครับ
ชัยนาทถ้าชนะเนี่ยก็รักษาระยะห่างได้ มากพอสมควรแล้วครับ แต่ว่าดูจังหวะนี้ของเกษตรศาสตร์ซ้ายจังหวะนี้ไป เข้ามือครับเกียรติ
ดูฟรีคิกของทางยศวัฒน์เปิดเปิดมาครับมาทางเสาสองชาลูกนี้โอ้โห โอ้หลุดกรอบไปนิดเดียวครับเกมนี้ธนินทุ่มมาบอลที่นิกสัน นิกสันโดนดักครับกลายเป็นบอลของทางฝั่งของเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี พยายามจะสวนแล้วครับลูกนี้ครับเก็บบอลได้ที่อนนท์สมากรอนนท์สมากรโดน ด่าลูกนี้ฟาวล์แล้วครับแล้วต้องมา เตือนแล้วครับ จะเป็นฟรีคิกขึ้นมาครับของทางเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับ โดนดักได้บอลที่ปฏิพันธ์ชัยโพเทพให้มาสวยมากครับจาอินจองเติมมาสูงเลยครับแล้วก็โอ้โหไม่ตรงกรอบครับโอ้ ดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่ปฏิพันธ์ชัยครับเห็นใจจองวิ่งแลบมาครับสอบมาดื้อๆเลยครับแต่ว่ายิงลูกนี้เท้าไม่ถนัดครับ มาทางเสาสองใครเอาคนในมองตั้งมาแล้วจังหวะนี้ยังไงสุดท้ายโอ้โหบอลโด่งมาแล้วก็สุดท้าย ยังเก็บบอลได้ครับเรียวจิฮิโรตะ คืนย้อนกลับมาใหม่แล้วก็ผู้ตัดสินปานวีหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นว่าชัยนาทฮอร์นบิลครับยังเสมอเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี อยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาที่สนามขาวพลอนสเตเดียมกันอีกครั้งครับดูเกมในครึ่งเวลาหลังครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกสองครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ครับ ใน matchday ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับแล้วเสียบอลเขาตัวนี้แล้วให้มาไม่ดีครับยังโดนสกัดไม่ได้แล้วให้มาทางซ้ายบอลของทางเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ครับได้จีครับมองหาแล้วเลือกเปิดเปิดมาทางเสาสองเก็บจังหวะนี้แล้วตะวันเลยครับแล้วก็แฉลบบอลติดผู้รักษาประตูแล้วครับโอ้โห มองหาแล้วบอลอยู่ที่ เรียวจิเปิดมาทางเสาสองนิกสันโคกติดเซฟแล้วเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ของทางชัยนาทฮอร์นบิลครับได้ประตูในนาทีที่ สี่สิบเก้า ครับจากนิกสันกูเลเม่ครับประตูแรกของเขาครับในสีเสื้อชัยนาทฮอร์นบิลครับ ทำสำเร็จครับนิกสันกูเลเม่ดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่ได้บรรจงเปิดขึ้นมาครับจะรับบอลของทางธนินครับแล้วเปิดมาครับให้ธนิสันครับโคริบอลลอดขาธีรวุฒิเข้าไปเลยครับ ฟิตรีมองแล้วฟิตรีเลือกให้มาที่ธนายุทธจิตตบุตรก็รับไว้ได้ครับ สับหลอกได้แล้วปัดมาทั้งเสาสองพักลูกนี้ไม่ถึงบอลถึงฟิตรีคาเดลีโอ้โหติดธีรวุฒิสวนสันครับใจจอง เปิด โค้งมาทางเสาสองรีบพักแล้วก็รีโอแล้วก็จังหวะนี้โอ้ชี้เลยครับโอ้จุดโทษครับขยับมาแล้วครับไคโอคเนลขยับแล้วหลอกได้ สองศูนย์ ครับของทางชัยนาทฮอร์นบิลครับนาทีที่หกสิบแปดครับคายโอคอนเนลครับ ดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่ ยิงจุดโทษครับเนี่ยครับหลอกหนึ่งจังหวะแล้วก็ ยิงไปคนละทางกับธีรวุฒิสวนสันครับประทัดพาบอลเข้ามาเองเทพทัศน์ให้ให้มาที่ชลธีชลธีให้ต่อมาทางขวาบอลอยู่ที่ธีรวัฒน์ผ่านแม่นแต่หลบจังหวะนี้แล้วก็ จังหวะนี้ธีรวุฒิตัดบอลมาชี้จุดโทษเลยครับโอ้ จะดวลกับธีรวุฒิสวนสันสัญญาณมาแล้วครับชลธี ขยับมาแล้วก็หลอกแล้วก็โอ้โหเรียบร้อยครับ สามประตูต่อศูนย์ครับของทางชัยนาทฮอร์นบิลครับชนนาทีเสนสอนครับ ประตูแรกของเขาครับในการ ค้าแข้งในสีเสื้อของชัยนาทฮอร์นบิลครับ โอ้ทำประตูได้เช่นเดียวกันครับสำหรับทางชนทีเสนสอน เด็กหนุ่มจาก อบจชัยนาทครับ นี่ครับ ทำประตูได้ครับ สามศูนย์ ดูกันอีกครั้งครับจังหวะที่จุดโทษครับ พยายามจะขยับรอครับแต่ว่าผู้รักษาประตูไปถูกทางครับแต่ก็ลูกนี้ยิงเข้ามุมพอดีครับเลนแล้วให้มาที่จงจอง จงจองเติมมาสูงเลยครับแล้วเลื่อนมาทางขวาเปิดมาลูกนี้โขดดักไว้ได้ บอล ออกข้างไปครับแล้วก็ผู้ตัดสินปอนวีดหมดเวลาครับเป็นว่าชัยนาทฮอร์นบิลครับเปิดบ้านเอาชนะเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ไปสามประตูต่อศูนย์ครับ